ลูกค้าคนสำคัญของ High Hat ได้ไป ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปทานอาหารไป ฟังเพลงได้รับวายดีๆจากคาเพล่าไปนวดหน้าที่เจอหลีซึ่งเป็น สปาที่โปรด หนึ่งสปาของพี่หญิงเลยนะคะหรือไปล่องเรือกับ The I City นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทาง โรงแรมคาเพล่าThe I City แล้วก็เจอหลีกประเทศไทยสำหรับการให้การสนับสนุน High Hat แบรนด์เล็กๆของพี่หญิงแต่ฝันใหญ่มากและตั้งใจที่จะทำหมวกกระเป๋า Product ต่างๆออกมาเพื่อให้คนชั้นกลาง อย่างพี่หญิงเป็นคนชั้นกลางไม่ใช่ไฮโซนะคะพี่หญิงเป็นคนชั้นกลางแต่เราอยากดูดีอยากดู พรีเมียมโดยที่เราไม่ต้องจ่ายแพงอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของ High Hat ที่พี่หญิงตั้งใจ ทำแบรนด์ High Hat ขึ้นมานะคะโอเคค่ะก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวพี่หญิงจะเอามาอัพไว้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะโปรโมชั่นวันแม่ ตั้งแต่1ถึง31สิงหาคม